สวัสดีครับ ผมนายอิทธิพัฒน์สุวรสมหกทับสิบสี่เลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม วันนี้จะพามาดูรูปแบบของกราฟพีระมิดของประชากรจีนนะครับผม จากการสำรวจ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนนะครับผม ฝั่งซ้ายจะเป็นผู้ชายนะครับ สีน้ำเงินครับผม ส่วนฝั่งขวาจะเป็นผู้หญิงสีแดงครับ กราฟประชากรเนี่ยมีอยู่สี่รูปแบบนะครับผม มีพีระมิดแบบขยายตัวครับผม พีระมิดแบบคงที่ พีระมิดแบบเสถียร และพีระมิดแบบหดตัวครับผม จากกราฟนี้นะครับของประเทศจีนเนี่ยจะคล้ายๆกับพีระมิดแบบหดตัวครับผม พีระมิดแบบหดตัว เป็นพีระมิดประชากรที่มีรูปแบบของฐานพีระมิดแคบตรงกลางพองออก และยอดค่อยๆแคบเข้ากลายเป็นรูปดอกบัวตูม ซึ่งแสดงถึงรูปแบบของอัตราการเกิดและการตายที่ต่ำนะครับ หรือมีโครงสร้างประชากรลดลง ขอบคุณครับผม